ดีครับสวัสดีทุกท่านเนาะ
แต่แนวเขตของเรามันถึงห้วยค่ะ
มันก็เอาห้วยเป็นเขตเป็นแดนเนาะแม่นบ่ล่ะ
<laughs> และในสค สก็บอกว่าจดห้วยค่ะ มันจะไม่ใช่ของเราได้ไงเออ
ตรงนั้นก็ นั้นก็ทำประโยชน์ยายก็ไปปลูกข่าปลูกอันหน่อไม้บัดนี้เอา
ปลูกหน่อไม้ปลูกมะละกอเออปลูกกล้วย
ปลูกกล้วยบัดนี้ มันเป็นลุ่มตรงนั้นแม่นบ่ก็แล้วก็ปลูกกล้วยแม่นบ่น้ำมานี่น้ำ แล้วก็ปลูกกล้วยปลูกมะกอ
มันมี
นะ
มันมีร่องรอยการทำประโยชน์มาตั้งแต่ก่อนนู่นแหละปี
ทำประโยชน์
ที่จะเขาเรียกว่า
แต่คนทำมันไม่เป็นก้าวไงครับเพราะเขาใช้อำนาจเงินนะครับหว่านซื้อเลยไงครับ
เออ
เขาใช้อำนาจเงินไงครับนะ นี่แหละว่าเงินครับนะซี่สีหีกะตีพังล่างซี่ใช่ไหมกระล่มตูม ซี่ใช้หนากระแดงชื่อลืด เงินเนาะเมนบอกครับ แล้วก็อยากดูด้วยตัวนี้นะครับ FC มันแปลกนะ มันแปลกนะครับ FC แล้วเรื่องคดีหลักล่ะครับทีนี้ ฮะ แล้วเรื่องคดีหลักล่ะครับพี่น้องขนาดเรื่องคดีนี้นะ ในป่าหิมพานต์นี้นะนี่ นะ นะครับ FC มันไม่ธรรมดา นี่แหละครับพี่น้อง FC ตอนนั้นก็มีเรื่องมีราวกันใช่ไหมล่ะก็ งัดกันใช่ไหมล่ะกับพ่อพระเอกใช่ไหมล่ะนะสำหรับอาเปะใช่ไหม โทรมาหาโพเลย นะผมไม่ได้กะจะเล่นอาจารย์นะ นะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับนะโทรมาก่อนเลยนะ นะครับนะ โทรมาอย่างนั้นอย่างนี้ไงครับพี่น้อง FC นะแต่ก็ยืนการคำเดิมไงครับ จนศาลด่า นะครับนิทานเรื่องนี้ท่านน้อยคอยเสียก็โอ้ยนะครับเพื่อแตกเพื่อเต้น สิแตกเราเมา กินจนฮอดตีห้าครับ <laughs> ลืมสุดอีกโอ้ยนะครับพี่น้องเพราะความไม่ใส่ใจไง ความไม่ใส่ลืมชุดอีกครับในนิทานเรื่องนี้นะครับท่านไม่ค่อยเสียกครับผม ท่านไม่ค่อยเสียก ลืมชุดครับลืมได้ยังไงครับ โอ้ เพราะความไม่เอาใจใส่ครับ เพราะโดนซื้อแล้วไงครับ นิทานโดนซื้อไปแล้ว เพราะมันเป็นกระบวนการไงครับ ใช่ไหม นะครับ พี่น้อง FC นะ นี่แหละครับ กรรมตามสนองไงครับ มาเรียกเงินเขาไม่รู้กี่แสนครับ มารับเงินเขาไม่รู้กี่แสน งานที่คุณทำน่ะ มันประสบผลสำเร็จไหม เหมือนอย่างคำขี้คุยไหมครับ ตอนนี้ก็ยังขี้คุยอยู่นะครับนี่ ยังขี้คุยอยู่ครับ ยังหน้าหนาหน้าไม่อายอยู่นะครับ ตอนนี้นะ มันสำเร็จไหมครับ ให้ลูกความคุณประทับใจสักเรื่องไหม เรื่องที่คุณทำไปนี่ ฮะ ลูกความคุณได้ประทับใจสักเรื่องไหม นอกจากเสียเงินครับ เสียใจ เสียเวลา เอาเรื่องของลูกความไปร้องเรียนลูกความอีก มันสมเหตุสมผลไหมครับ มันสมควรไหมครับ FC อยู่นี่นะครับ เป็นระดับพี่ป้าน้าอา ระดับแม่แล้วนะครับ ระดับปัญญาชน พี่น้องบอกว่ามันสมควรไหมครับ แบบนี้ มันถูกต้องไหมครับ ไม่ได้ 300,000 เป็นแสนปลายนะจ๊ะ แล้วเงินอะไรครับ หลังไมค์นะฮะอีกนะ หลังไมค์นะฮะอีกนะ การตุ้มการโฮมในนิทานเอาเงินมาจากไหนครับ จาก FC เพราะมึงขี้โม้ขี้คุยไงครับ รู้จักว่า FC อย่างนั้นอย่างนี้ไง ว่ามึงขี่หมามาช่วยพ่อพระเอกไง ในนิทานนี้เขาก็อะไรครับ เขาก็สนับสนุนมึง ไม่ว่าจะเป็นห้องพัก ค่าแดก ค่ากิน ค่าเหล้า ค่าเบียร์ มึงอยากสิแตกอะไร เขาเลี้ยงมึงบักส้นตีน บักหนังหน้าหมา นะ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้ไงครับ มึงทำอะไรให้เขาประทับใจสักอย่างไหม ไม่ ผลงานมีสักอันไหมครับ ขี้คุยไงครับ ขี้โม้ไง แต่เรื่องมันทำให้ประทับใจสักเรื่องไหมครับ เสียเงินอีกต่างหากครับผม มันสมควรแล้วครับพี่น้อง มันพอดีแล้วนะครับ ที่จะอะไรครับ ที่จะทำอะไรสักอย่าง เห็นไหมครับ เพราะอะไรครับ ตกลงแน่นอน เพราะอะไรครับ เรื่องอุทงอุทธรณ์ในนิทานเขา นิทานนี้มันจบแล้วไงครับ เพราะเขายกภูเขาจากอกแล้วไงครับ เพราะอะไร เขาถอยมาเยอะแล้วไงครับ เขาจะลุกบ้างไงครับ เดินหน้าฟันศอก ถึงเวลาที่จะเดินหน้าฟันศอกแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ มันถอยมาพอแล้วนะครับ FC นะ เขาเป็นผู้เสียหายโดยตรงเลย สิ่งที่มึงนำเอกสารไปร้องเรียนเขา คนที่ไปเซ็นนะครับนะ ก็มีผู้เสียหายสองคนนะ ที่มึงนำแนบเอกสารเข้าไป แต่ไปถอดไปแยกออก ไปถอดออกนะ มันไม่สำเร็จ รายการต้นกู้ฉบับมันอยู่ไหน คลิปวิดีโอมี ในวันที่ไปร้องเรียนนะ มีหมายเลขลับด้วย โง่ติ บ่ ความโง่มึงนี่ไม่บันยะบันยังเลยเนาะ ไม่แบ่ง ไม่เผื่อไม่แผ่ใครเลยเนาะ ศูนย์รวมโง่เนาะ แต่ขี้คุยนี่โอ้ยนะครับ พี่น้อง FC ขี้คุยนี่โอ้ เกินไปนะครับ ขี้โม้ขี้คุยนะฮะ นะฮะ สนะใสๆ นะฮะ เห็นเห็นนะฮะ บัดนี้ครับ <laughs> ใสๆ เห็นเห็นนะฮะ นะ นี่ก็สิใสๆ เห็นนะนี่ เอากันอีกครับนี่ นี่ป่าสงวนของแท้นี่ครับ เอามันได้ก่อนนะ จ้างเขาไปอีกนะ นี่แหละครับ ก็จะอะไรครับ คือมหกรรมมาหาเงินนะครับ แล้วก็จะได้อะไรครับ จาก FC ของอีหยวกเน่าอีกไงครับ ได้เงินกับอีหยวกเน่าอีกบัดนี้ แล้วจะมาได้กับ FC อีก นี่นี่นี่ กำลังอะไรครับ ยิ้มไงครับ ตอนนี้ยิ้มแล้วครับ ลูบปากแล้วครับ ตอนนี้ครับนะ หวานเจี๊ยบครับผม เข้าทางแล้วไงครับนะ อีนี่ก็ยังโง่อยู่ครับ ก็ตอนนี้นะครับ แม่นางเอกกับพ่อพระเอกเขาหงายโง่ อีนี่กำลังจะโง่ครับ ความโง่กำลังจะครอบงำมันไงครับ นะครับ เป็นไงครับทีนี้ <laughs> กูบอกไว้เลยครับ ราบคาบ นิทาน นิทาน ราบคาบเหมือนเดิมจ้ะ เอา แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าราบคาบขึ้นมาเนี่ยครับ โอ้ ด่ากันชิบหายไปป่วงนะ ไม่ว่าจะเป็นแม่นอกไส้นะครับ แม่นอกไส้ก็ไม่ประทับใจสักเท่าไหร่นะครับเนาะ นะครับ เรื่องนี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ไม่ฉลาดเท่าไหร่นะ ที่มึงจะไปจ้างนะ มึงยอมรับไปเลย สู้ยังไงก็ติดแน่นอนครับ พี่น้อง FC นะ กับเรื่องป่าสงวนนะครับนะ มันไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดเท่าไหร่นะ คือโง่นะ ถ้ามึงอะไรนะ มึงโดนคดีมา มันไม่ได้ติดคุกกับมึง มันมีแต่ได้กับได้ มีแต่กินกับจาว มึงรู้หรือเปล่า <laughs> มึงมีแต่กินกับจาวนะ มึงรับสารภาพไปเลยนะ มันมาแต่เอาเงินมึง มันมาเข้าข้างมึงว่าไม่ผิดเพราะอะไร เพราะเอาใจมึงไง เพราะจะได้เงินมึง อีส้นตีน อีโง่ โง่มหาโง่ โอ้ย อย่ามาปึกมาหนาเนาะ แผ่นดินทั้งตั้งนะ นิทาน นิทาน จักเราแผ่นดินทั้งตั้ง <laughs> หลักฐานมันเต็มคาราเบลไงครับนะ การซี้โบ๊ะซี้เบ๊ของอีนั่นนะครับเนาะ การไปเปลี่ยนแปลงสภาพดินไงครับ มันไม่รอดครับพี่น้อง FC เพราะความปากดีของมึงไงนะ ทำให้เขาหมั่นไส้มึงไง นี่ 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 มึงปากดีไง มึงไปเปลี่ยนแปลงสภาพดินมึงก็จบแล้ว อีส้นตีน อีซาดหมา นิทาน